ขนมบราวนี่
อ่าใส่
ขนมสายฝอสักนิดหนึ่งแต่บราวนี่ของเราเนี่ยนะผสมผสานกับข้าวหอมมะลิของเราโอ้โห
อุ๊ย
ยิ่งเพิ่มความอร่อยแล้วก็ความหอมเข้าไปใหญ่เลยครับใครที่เป็นสายบราวนี่นะฮะต้องดูเลยที่นี่หนุ่มร้อยเอ็ดเขาทำบราวนี่จากแป้งข้าวหอมมะลิ ไอเดียใหม่กระจายรายได้สู่ชุมชนด้วยอ่ะคุณแม่คุณพ่อครับ เดี๋ยวจะพาไปที่ร้านหอมมะลิสตอรี่นะครับนี่จุดเช็คอินจังหวัด เกินร้อยก็คือร้อยเอ็ดนะฮะมีเบเกอรี่โฮมเมดรอต้อนรับลูกค้าอยู่คุณภูมิกองทุ่งมนเจ้าของร้านเขาบอกว่าเปิดร้านมาได้นาน3
ร้อยเอ็ด ค่ะ
ปีแล้วครับแล้วทำเบเกอรี่สดใหม่ทุกวันเลยคุณเอ ด้วยแป้งข้าวหอมมะลิของร้อยเอ็ดนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมีกลิ่นหอมมากๆกว่าการใช้แป้งข้าวสาลี
อืม
มันก็แน่อยู่แล้วล่ะแล้วก็แปลกใหม่ด้วยนะครับในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยน้ำมันท่วมร้านนะสิจนต้องปิดนาน1 เดือนจึงคิดเมนูใหม่ๆระหว่างที่รอน้ำลดเนี่ยนะครับนั่นก็คือบราวนี่ข้าวหอมมะลิ
อืม ดูเข้มข้นมากเลยอะอยากกินอืม
นะครับ อยากกินใช่ไหมลูกนี่ดูสิ โดยนำแป้งข้าวหอมมะลิร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับผสมกับช็อกโกแลตสูตรพิเศษของทางร้านอบให้สุกกลายเป็นบราวนี่หอมอร่อยมีเลือกนะครับทั้งรสโกโก้และก็ชาเขียว
อืม
นะฮะนำมากินคู่กับชาข้าวหอมมะลิ จากวิสาหกิจชุมชนอำเภอสุวรรณภูมิเข้ากันอย่างลงตัว
โอ้ยมีหลายอย่างเลย
นะครับ ใช่คุณครับถ้าอยากชิมนะฮะสั่งได้นะฮะพร้อมส่งทั่วประเทศด้วยย้ำพร้อมส่งทั่วประเทศนะครับเพราะว่าบราวนี่ที่นี่นะครับเก็บไว้ได้นานถึง1 เดือนด้วยกันนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะอยากได้รับความสดใหม่เพราะเขาทำทุกวันไปร้อยเอ็ดหรือว่าไปจังหวัดเกินร้อยนะฮะคุณจะต้องแวะไปนะครับอย่าลืมแวะไปชิมเบเกอรี่ข้าวหอมมะลิและจิบกาแฟสดที่ร้านหอมมะลิสตอรี่บ้านเหล่าเรือนะครับตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับ
อืม นี
มี Facebook ให้ด้วยครับหอมมะลิสตอรี่ครับเข้าไปส่องเลย
่ โอ้ย เข้าไปส่องเลยใช่ไหม
ใช่
น่ากินจังบรรยากาศก็ดีด้วยเป็นอย่างนี้ขนมเยอะแยะมากมายนะ
ได้ น่ากินมากรสชาติมันไม่รู้ว่ามันจะหอมขนาดไหนเอ่ย
อืม ใช่เลย หอมแน่เนาะอ่ะชวนพ่อพ่อแม่แม่นะคะไปกินข้าวผัดกระเพราดีกว่าที่เขาบอกว่าโอ้โหอร่อยมากให้เยอะมากแล้วที่สำคัญผักของเขาเนี่ยใส่อย่างเดียวก็คือใบกระเพรานั่นเองใครที่ไม่ชอบเอ๊ะไม่ชอบอะไรกวนกวนกวนใจเกี่ยวกับผักแบบหนูอ่ะหนูไม่ค่อยกินผักไง
ใช่ใช่เพราะบางที่เขาใส่ถั่วฝักยาวใส่
นี่เขาก็จะใส่กะเพราอย่างเดียว อ่ะใส่หลายอย่าง
ข้าวโพดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ใช่เลยค่ะนี่นะคะที่มาบตาพุธนะคะใครชอบกะเพราไม่ใส่ผักต้องไปร้านนี้เลยหนูไปนะ มีให้เลือกหลากหลายทั้งกระเพราหมูกรอบ เนื้อหอยเชลล์หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์แล้วก็อื่นๆนะคะ คุณสาธิตเจ้าของร้านเนี่ยเล่าว่าชอบกินกระเพราไม่ใส่ผัก จึงทำขายตามแบบที่ตัวเองชอบ ปรุงรสจัดจ้านให้เยอะจุใจเลยในราคาของเขาเนี่ยก็เริ่มต้นที่
อืม
50 บาทนะคะ
อืม
ขายแบบนี้มานาน 4 ปีแล้ว แล้วก็ขายดีขึ้นเรื่อยๆเลย ถ้าเกิดว่าอยากจะลองแวะไปก็ไปได้นะคะที่ร้านกะเพราถาด
จ้าลูก
มาบ
มตพ
ใช่มตพอยู่ริมถนนหัวน้ำตกตำบลมาตาพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ
มาบตาพุธ นะจ๊ะ